สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านหนึ่งผม gongza หนึ่งล้านวันนี้กับเกม Back 4 Blood ครับ มาลุยกันในตอนที่ส่วนของ Act 2 นะครับผมทั้งด่าน 5-1 และ 5-2 นะครับผมโอเคครับไปลุยกันต่อเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับ มีคนเล่น Dog ไปแล้วเหรอ หรือว่า Dog ด่านอ๋อผมก็ไป
พี่เล่นด็อกพี่เล่นด็อก
ผมลองเล่นจิมบ้างดีกว่า บอสว้าวมีบอสเลยครับด่าน 2 มันก็มีบอสเลยเหรอครับ Act 2 ว้าวอ้าวนี่เราก็มาเริ่มที่เดิมเหรอครับเนี่ย เป็น Act 2 ก็ยังเริ่มที่
ใช่ใช่
It may have stemmed the tide, but
เดิม ไปครับ ลุย
Time to go.
ว้าว time to go
ขอแบบดาร์ฟแบบโลภโลภเขาเรียกนี่ไงพี่ก้องดูผมสลับปืน เนี่ยไม่โลภได้ไงดูดิ
เฮ้ย มีคนฟาร์ม get to the safe room boss defeated complete the level โอเค
เป็นไงล่ะ ไม่โลภได้ไงล่ะดูสลับปืนยาวๆวาย
<laughs> ว้าว เปิดมาเจอบอสเลยเหรอครับ เฮ้ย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 
ได้เลยโอ้ยเชี่ย
Let's see what
เปิดมาเจอบอสเลยเหรอ
Now's your chance.
เฮ้ย ใจเย็น
I'm done, so are you.
ยิงอยู่ครับ โอ้โหมันเลือดมันเยอะจัง หรือว่าต้องยิงจุดอ่อนนะ
ใช่ใช่ต้องยิงจุดอ่อนต้องยิงจุดอ่อนเท่านั้นไม่งั้นยิงไม่เข้า
เย้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เปิดมาอะไรวะเนี่ย โอเค reload โอ้ย
ยิ่งโดนจุดอ่อนอ่ะยิ่งแรง
ยิงจุดอ่อนอยู่ครับยิงจุดอ่อนอยู่ reload
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
โคตรแรง โคตรแรง โอ้ ไปบอทรับ damage หน่อยลูก
พี่ก้องซื้อ scope มายัง
เออ
You got it.
ไอ้คอกอ่ะ150
ไม่ได้ซื้อครับ
มันเพิ่ม weak spot damage
อ๋อไม่เป็นไร
เหมาะกับตัวพี่ก้องดิ
โอ้ย โอเค ตายละโอ้นี่เรามาเจอตรงนี้เลยเหรอครับเปิดมา
Things did good. War ain't over.
บ้าไปแล้ว เอาตรงนี้เขาซ่อมเรียบร้อยแล้วตรงนี้เขาซ่อม
เพราะการ์ดมั้ง
เรียบร้อยแล้ว
See that?
ใช่เพราะการ์ดหรอมั้ง
Could use that.
นั่นสินะครับ โอเค เราต้องไปไหนต่อ
ตัวพี่ก้องห้ามโดน damage นะ
Always one.
อ๋อ ถ้าไม่โดนจะดีเหรอครับ
ยิ่งไม่โดนตียิ่งยิงแรงที่เป็นรูปกระสุนอะตรงหลอด
ว้าว อ๋อ
ตรงหลอดเลือดอะ
อ๋อ เห็นแล้วครับ
นั่นคือ buff
อ๋อ เห็นแล้วครับ
สูงสุดขั้น10
ว้าว เยี่ยม
ยิ่งฆ่าเยอะๆอะมันก็จะยิ่งได้นั่นเยอะ
ว้าว ตรงนี้ มีกล่อง
Lights on. Supply crate here.
ของแต่ง แน่นอน
Supply Credit กระสุน โอ้ มี Suppressor ด้วย
เพส
P Ammo
ขอ suppress แล้วกัน
ได้ครับ ไป Reloading yeah <laughs> นี่ไปไหนต่อ เปิดทางนี้แล้ว
Get to the safe room
Yeah น่ามีปืน หรือเปล่า
กล่องกระสุนมั้งอันนี้
โอ้ เก็บไว ผมใช้แต่อันนี้หมดเลยนี่หว่า
ฟิลเดสซิ่งเอ้ยเดี๋ยวพี่ก้องขอลองหน่อยดิพี่ก้องขอลองเปิด
ไฟ อะไรครับ
Thanks, Doc.
มันคือฮิวได้เลยเหรอ
เฮ้ย เออนั่นดิเจ๋งอะ
เอ้ยเจ๋งด็อกเจ๋งจุง
อ๋อเฮ้ยโหมีได้คนละทีหมออะ
อ๋อ skill ติดตัว น่าสนใจ
ใช่ passive
ลังครับลังเอ้ยใครโดนอะไร ผมเห็นลังแล้วลังสองอัน อ้าวยิงโดนอะไรวะยิงโดนรถ บ้าเอ้ย หรือเปล่า ใหญ่มา โอเค ลังอยู่ไหนวะเนี่ยลัง อ๋อเปิดไปแล้วใช่ไหม นี่ไง โอ้ อูแม่นมันยิงใส่ผมคืออะไรเนี่ยมันรู้แล้วผมยิงแรง ตายครับ
เอออ๋อ
มันรู้ว่ามันเป็น
<laughs>
player ครับมันยิง player ก่อน <laughs> ตัวใหญ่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  โอ้ย
Reminds me of my brother's wedding.
มันมืดไปอ่ะมองไม่เห็น
โอ้ย โอเค ตายยังตัวเมื่อกี้ โบลเดอร์ตัวไหนโอ้ข้างหลัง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 
มามามา
บึ้มครับ อ๋อคาเลิร์ผมยิงด้วย ยิงครับ มันจับเพื่อนแล้ว โอเค
ตอนที่เรายิงเราเป้าเป็นสีเหลืองๆอ่ะเวลาเรายิงโดนอ่ะเราเป้าเป็นสีเหลือง
อ๋อโอ้
นั่นคือเรายิงเข้าจุดอ่อนมัน
โอ้อ๋อถึงว่าเราต้องขึ้นข้างบนหรือลงล่างครับเห็นข้างล่างก็มี
น่าจะ ไม่แน่ใจลองลงก่อนก็ได้เผื่อมีของ
เอ้ยลงมันมืดอ๋อลงตันครับไม่มีอะไรโอเค
อ้าวลักกี้หมิวเข้ามาแล้วอ่ะ
โอเคมีคนเข้ามาแล้วเรามีคนมา ฮ่าฮ่า <laughs> เลือดผมจะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> คนจริงคนจริงคนจริงเดินบู
<laughs> จริงโอ้ยบอทเดินติดบอทเดินติด
อย่า อย่ายิงนะ
ใช่ครับเมื่อกี้ผมยิงไปครับมาเต็มเลย
อย่ายิงนะคันนี้อย่ายิงนะ
โอเคขวาครับมาขวาละ
ทางซ้ายมีของให้ฟาร์ม
ขวามีกระสุนปืนโอเค ตอนนี้มีเงินครับเก็บเงินละโอเคเคลียร์
ไม่อ๋ออ๋อมี Molotov อ่ะไปเดี๋ยวเริ่มแล้ว
ตรงนี้มีปืนโอเคมีสกาแล้วผมเก็บสกาแล้วครับ
Don't rightly mind if I do.
โอ้สกาติด ACOG ด้วยเยี่ยมไปเลย เก็บของก่อนโอเค
กล่องปืนเฮ้ยลูกโม่
ผมก็ใช้ลูกโม่อยู่เลยเนี่ยไอ้ยา
มา
เฮ้ยนี่ดีขึ้น โอเค
Grateful to you.
ไป นี่เราออกมาว้าว
อ้าว เนเล เนเลเนโกะ
เอาเป็นเนโกะเอาแล้วอ๋อน่าจะเป็นเหมือนชื่อ ID
Need that.
โอเค
Lost my compassion for these assholes a
โอเค
เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเห็น
long time ago.
แล้วมันต้องไปทางไหน
ชอบเลย เราต้องขึ้นข้างบนเหรอ
นี่ อันนี้คือเขียนอะไรอ่ะ
Get away!
เราต้องขึ้นข้างบนเนี่ย ครับ
Cover me! Reloading!
ตายครับ reload เอออย่าเปิดนะเพื่อนอย่าเปิดนะ เพื่อนอย่าเปิดเรียกซอมบี้นะไม่เอานะ
โอ้โหแดง
เพื่อนมึงเปิด <laughs> พูดปุ๊บเพื่อนเอาเหรอห้ามเปิดเหรอครับผมเปิดให้แล้วครับ
โอเค
เยี่ยมไปเลยเพื่อนๆ
อ่ะโอเคถ้าอยากจะเปิดก็เปิดกันให้หมดเลยไปอ่ะ
เปิดก็เปิดเลยเพื่อน
มา
แล้วข้างในมีอะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะไม่มีอะไรเลย
มีเงินพี่เก็บไปแล้วครับ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยมีแค่เงิน
อันนี้มีเนตมีเนต
เห็นแล้วครับผมมีระเบิดผมเอาระเบิดไฟมา
มีเนตลูกหนึ่ง
โอเคตรงนี้เคลียร์ อุ้ยข้างล่างตรงนู้นมีของเต็มเลยครับตรงนู้นมีของเต็มเลย
Shoot.
เฮ้ยเดี๋ยว
ต่อย ต่อย
ค่อยๆคุยพี่ยักษ์มา
เห็นแล้วครับยิงอยู่
Reloading.
reload
โอเคเราทางแคบด้วย
โอ
No time for lollygagging.
้ย ต้องลงข้างล่างแล้วครับเย้ยลงอุ้ยเลือดลดนิดเดียวไม่เป็นไร มีตัว Hogger ตายครับ reload โอเคโอ้
First aid cabinet.
มี heal ฟรี 4อัน ครับฮู sniper
Won't find one of those in the wilds.
heal ก่อน เพื่อนนี่ก็จะบอกว่าเพื่อนอย่าเก็บ sniper นะแม่งเก็บเลย
SMG over here.
ผมคิดอยู่แล้วว่าเพื่อนต้องเก็บ sniper แน่ๆ
เหมือนได้ยินเสียงพี่ยักษ์
น่าอยู่แถวน่าอยู่ข้างหน้าครับผมว่าเคฝั่งนี้มีแค่มีของแค่นี้ครับ
What's that?
ผมกำลังขึ้นบันไดไปต่อ
First aid
โอ้โหมันมาต่อหน้าต่อตาผมโดดลงมาก่อนเลย
Loader, incoming! Reloading!
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเค ระเบิดทีนี้เราก็ต้องหาทางไปต่อ
น่าจะขึ้นบันไดไปต่อฝั่งนู้นแล้วครับ น่าจะไปทางบันได
ตรงนี้บันได
ใช่ครับผมมาละผมขึ้นบันไดมาละ ตอนนี้บันไดครับ
There.
โอเค เราต้องทะลุบ้านเข้ามาตรงนี้มีลูกซอง
Sawed off over here.
โอเคตรงนี้มีประตูเปิดประตู มี supply ครับน่าจะระเบิด ไม่ก็ยา กระสุน
Ammo pouch here. Could use that.
มียาหนึ่งอันครับ อ้าว
You know which end to fire that from, Doc.
โอ้ย
Now you just need to learn where to point it.
หมัดพิฆาตอ้าวไม่มีอะไรเลยเข้าทำไมเนี่ย
Today's not your lucky day.
อ๋อต้องมาลงฝั่งนี้ต่อ
เฮ้ยพี่ก้อง
อบ
พี่ก้องมาฮิวให้ ฮิวให้เอาไหม
แป๊บหนึ่งครับ อ้าวมันชังอ้าวผมโดดลงมาทำไมเนี่ย
I never thought I'd be doing this when I was
ว้าว
Thanks, Doc.
at medical school.
หมอเป็น ตัวคนดีจัง
Come on, quit dawdling. Let's go.
โอเคครับ เย้
หมอฮิวดีด้วยนะแค่ bandage เวลหนึ่งนะเมื่อกี้ bandage สีเทาอ่ะ
โอ้โหดจัด
เวลหนึ่ง
ว่าไงเพื่อน
ฮิวเยอะมากเลยเมื่อกี้สองสามขีดเลยไหมอ่ะ
Floater!
ได้ครับดีมากเลย
Need to reload.
reload กล่องกระสุนครับ
Ammo cache here.
โอเค โอ้โหบอทไม่ใช่บอทแล้วคราวนี้เป็นคนแล้วคนเรายิงไม่หยุดเลยตอนนี้คน ประตูแล้วนะเพื่อนระวังนะ high alert เพื่อนอย่าเปิดนะไม่ได้ติ๊กให้เปิดนะเพื่อนนะ
ซะหน่อยปะล่ะ ซะหน่อยไหมนานไง
<laughs> เพื่อนเปิดแล้ว ให้ผมเปิดได้หมดเลยตอน
ซะหน่อยปะล่ะ
นี้ผมก็เปิดแล้วอะ
เฮ้ย Desert Eagle อ้าวเอาละ
ผมเปิดตรงนี้ละตรงนี้โอเค
Door's locked.
เย้ยตัวใหญ่โอ้ยผมโดนไอ้บ้า
เฮ้ยเอา
สองตัวเลยมันมาสองตัว มัน body block กันเองด้วย
ถอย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 
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้
If I didn't know better, I'd say you were trying to kill me.
ยิงไปก่อน reload โอ้ my god โอเค
อ้าวเดี๋ยวเพื่อนเรามัน เอา
We should move before they return.
ปกติตัวนี้มันมี toolkit อันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
I'll take that. Tread carefully.
นั่นสิครับตัวไหนครับ
ไอ คนที่ เนโรเนโกโอ้โห shit
โอ้โอ้โอ้สองตัวสองตัวสองตัว
Shoot for the head.
อ่ะตาย
โอเคจบ ไอตัวที่คนที่ชื่อเนโรเนโกะเล่นอยู่
มีเหรอครับตอนนั้น
ไม่ปกติมันจะมีให้ฟรีอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
หรือพี่จำผิด
ไม่ใช่ครับตัวที่มี toolkit มีแค่ตัวไอคารีครับตัวผู้หญิง
อ๋อ
ตายครับไปลุยกันต่อเถอะ โอเค
ทางนี้ลงได้
ผมเก็บลูกโม่มาแล้วเอ้ยผมเก็บ Desert Eagle มาละ ตอนนี้ลงได้โอเคจริงๆเล่นเกมนี้ต้องสำรวจ map ด้วยเพราะว่ามันมีเงินมีของแบบแอบๆไว้
ใช่
ใช่เพราะถ้าไม่มีเงินเราก็จะอัพอะไรไม่ได้เหมือนกันโอเค อ๋อ safe room แล้ว
เนี่ย วิ่ง วิ่งตั้งนานเพิ่งได้175
Nicely done.
เยี่ยมไปเลย ตังค์เพิ่มแล้ว
แต่เพื่อนเราที่ชื่อลักกี้หมิวเนี่ยนั่นคือเหมือนเอาเลือดไปเททิ้งอ่ะ
<laughs> สาย burn ครับ burn เลือดตัวเองนั่นแหละ
เหมือนเอาเลือดไปเททิ้งที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะไอ้น้อพ่อหนุ่ม
Act 2 The Handyman เฮ้ยแล้วเราไปสถานีตำรวจแล้วครับเนี่ยมาสถานีตำรวจเลย
Devoted to his handprints.
ซื้อเดี๋ยว ผมซื้อทีมเอฟเฟกให้ครับ
You need to find him. Comms have been dark since the attack, and we all know what that usually
ซื้อแล้วครับ
โอ
means.
้
Good luck out
ฮิวก่อน
เงินเหลือไหมอ่ะ
there. Coach out.
ผมฮิวละ
พี่ก้องเงินเหลือปะ
โอ้เงินผมเหลือ125ครับ <laughs> ซื้อทีมให้เมื่อกี้
950เฮ้ยเอา
If we're gonna do it, let's do it.
ขอ
โยนแล้วครับ
I need this.
เรียบเลย
เพราะผมจะเล่นสายนี้
ลัคกี้แมนเราไปแล้วลัคกี้แมนรีบจริงๆลัคกี้แมนเนี่ย
นี่
It's not me.
ว่า
Definitely you.
เอาให้
I see you shooting, kid.
reload
ว่า
ลัคกี้แมนทำอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยต้องมีตำรวจด้วย
มาหลบหลบหลบ
โอ้มี
มี มา
heavy machine gun แล้วไปเลยครับผม
โอ้โห
โอ้ my god ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
นี่แหละ การเป็นงาน125
ผมยิง
บาทของพี่ก้อง โอ้โห easy เราไม่ต้องเติมลูกด้วยเพราะอะไรเพราะเรามีการ์ดยังไงล่ะ อ๋อกระสุนมาแล้วมา
โอ้เราเล่นไอ้นี่หมดเลย
Something has the Ridden agitated.
โอเค อ๋อเพื่อนยิงรถเมื่อกี้ครับ
Large numbers and appear to be moving toward the station.
อ้าว ยิงรถอีกแล้วเหรอ
We'll let you
ใครเขายิงอีกแล้วน่ะ
ลัคกี้แมวโอ้ my god
โอเคมันยิงทุกคันเลย โอ้ my god
โอ้โหเยี่ยมไปเลยครับ
เดี๋ยว พี่ครับใจเย็นครับกระสุนไม่หมดครับ
ต้องค่อยๆยิงแล้วล่ะครับอย่างนี้โอเคมันออกจากตำรวจเต็มเลย บอกว่าอ๋อแบบเฮ้ยเห็นเล่นแบบไม่ยากไง
เอาแลมโบ้เลยก็ได้มาแลมโบ้มา
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ครับ กระสุนหมด โอ้ยกระจก
พี่หมอเป็นแลมโบ้แล้วตอนนี้ สวมวิญญาณสวมจิตวิญญาณแลมโบ้
โอเคตาย reload โอ้มันยิงจนหมดแล้วครับไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าจะมี car alarm อ่ะ <laughs> พี่แกยิงหมดแล้วโอเค destroy แล้วนะ เอาโดนนะโดนซะบ้างโดนซะบ้าง ยิงอยู่นั่นแหละ
Need that.
Supply
supply
Soda in here.
เปิดแล้วครับ
เอา bandage แล้วกัน
พี่ฮิวตัวเองก่อนเลยก็ได้นะพี่ ฮิวแล้วเก็บใหม่เลยก็ได้ ได้ครับ reload โอ้ยโดดพลาดเพื่อนโดดพลาด อันนี้ไม่อยากให้เปิดเลยถ้ามันทำลายเอง
อ๋อซอมบี้ตีแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ อยู่ในห้องนี้นี่
ใช่ อ้าวมีคนโดนเกาะ
เอาโดนอะไรอ๋อโดนเกาะโอเค โอเค
This isn't just subside.
ต้องทำลายอันนี้ใหญ่มัน โอเคครับ ไปเพื่อน
โอ้ซอมบี้สว่างนี่คือแบบอึดจริง
ใช่ครับอึดแบบอึดเลยอ่ะ
Nothing some spit and tape won't fix.
เก็บเงิน สายฟาร์มเงิน reload ไปครับ
Sewer system could be riddled with these growths.
บุมบัมบุมบัมไปแล้วโอเค ยิงโอ้โดยแล้ว เฮ้ยฐานใหญ่แล้วนี่ครับเราต้องยิงกันใหญ่แล้วปะ
นี่
Looks like we're making a dent.
ปืน
ว้าว
ใครอยากได้ปืนอะไรมาเอาเลย มันเป็นเหมือนห้องเก็บปืนของตำรวจเขาอะ
อ๋อ ผมเอานี่มาเล่นดีกว่า
ต้องหาอีกสายหนึ่ง
ผมเล่น snipe ให้แล้วกัน <laughs> เห็นแต่ละคนเล่นปืนกลกันหมดเลยเดี๋ยวกระสุนหมดไม่ได้หรอก
Today's my lucky day.
โอเคผมหาปืนพกใหม่ ลิงอันใหญ่ใช่ไหมครับ เรียบร้อยบึมบัมไป
ของพี่ พี่จะเล่น LMG ตอนยามจำเป็นเท่านั้น
ครับผม
ถ้าปกติก็คือเล่น SMG
ผมแบบนัดเดียวตายพอเลย
ซึ่ง
มันจะเป็นตลอดครับเพราะมันยิงรถตลอดเลย
ใช่พี่มีความรู้สึกว่ามันจำเป็นตลอดแหละ
<laughs> ไอ้ที่แกยิงรถไม่หยุดเลย เห็นรถแล้วยิงให้ตัว โอ้โหถึกจังวะ
Need to reload.
โอเคไปขวาก่อน
ต้องหัวต้องหัวต้องยิงหัว
มีหลายทางเนาะโอเค
แล้วดูดิเพื่อนเรามันไม่ยิงอ่ะแต่มันไปเก็บของแล้ว
โดนอะไรสักมั่งที่เพื่อน
I'll take that.
ตายครับ โอ้ยแมปอย่างใหญ่
Heading in.
หมอละไอ้โคตรถึกเอาปืนไม่โดน โอเค
อันเนี้ยเรายิง
Rover 2, do you read?
X แต่ซอมบี้
Unusually large numbers of Ridden approaching your location.
จะไม่ แห่กันมา ซอมบี้จะแห่กันมาตามเวลาที่เห็นด้านซ้ายมือเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วครับมาแล้วครับ
incoming หอ
Receiving reports of an unusually large number of Ridden descending on your location.
ซอมบี้มาแล
Our perimeter has been compromised.
้ว
We need those weapons.
โอเคครับ
Remember, securing the armory is your primary objective.
หนึ่งนัด ลังใหญ่ท่านลังใหญ่ ลังใหญ่อยู่นู่น reload โอ้ โอเค reload โอเค
พี่ก้องพี่ก้องของแต่งของแต่งวิ่งมาหาผมเร็ว
เอ้ย <laughs> สุดยอด เก็บแล้วครับมีการ์ดด้วย bullet
Take a broom when I find one.
เพื่อนโดนอ๋อ <laughs> โดนอีกรอบ อ่ะช่วยแล้วเพื่อน ดวงดีจริงๆโดนสองรอบเนี่ย โอ้ my god
Swap speed เอา
ตายโอเค
reload ไม่เอา
reload
คือพี่ไม่ต้องใช้ max reload เลยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเติมอัตโนมัติยังไงล่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
I like the look of this one even less.
ข้างล่างมีห้อง toolkit
เดี๋ยวพี่ฮิวให้เนี่ย
ไม่มี toolkit เลย
I owe you one.
ตรงนี้มี alert ยานะ
See that?
ติ๊กนี่คือยานะ เพื่อน
สักพักสักพักเพื่อนซัดเลย
<laughs> เพื่อนมีการมองแล้วก็แบบ
ปั๊บ
ไม่เปิดดีกว่า
เฮ้ยนี่การ์ดฟรีการ์ดฟรี
<laughs> โอเคครับ
ฮิวให้ฮอปแมนก่อน
การ์ดฟรีได้ โอเคเป็นเงิน อ๋อ มันมีตรง นี้
Thanks, Doc.
เพื่อน เพื่อนไม่ต้องเปิดนะ <laughs> เห็นเพื่อนมองแล้วเพื่อนจะเปิดอย่างเดียวเลย ตรงนี้ก็เปิดแล้วมันจะมีทางเข้าอื่นปะ นี่ไงล่ะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้
ริปเปอร์
มีทางเข้าอยู่ตรงนี้ตรงนี้มี กระสุนโอเคตรงนี้หมดละ
When will you guys ever learn?
แล้วก็ต้องไปฝั่งนู้นต่อใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
กลับไปทางเดิมเหมือนมีตัวดักผมอยู่เลย
ดูตามสายสายที่มีแสงอ่ะนั่นอ่ะคือสายที่เราไป
Ridden are streaming into your area.
ได้
Gain access to the armory and get your asses in
เห็นแล้วครับ อ้าวมีโอ
โอเค
there ASAP.
้
เอาอีกแล้ว
แล้วเขาเปิดข้างหลังด้วยนะ
เจ้าเก่าคนเดิม
ไอที่ผมเล็งไว้อะมันเปิดตรงนั้นด้วยนะไอที่ผมติ๊กไว้อะ อ่ะเพื่อนเปิดต่อเลยขอบคุณครับ เออ
กล่องกล่องกล่อง
ตัวใหญ่มาครับตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
กระสุนกระสุน กระสุนกล้อง
ตายครับตัวใหญ่มาตัวใหญ่ตายละ ตัว sniper โอเคครับ โอเค
คือมันก็คุ้มอยู่อ่ะบางห้องอ่ะ แต่บางห้องมันก็ไม่คุ้มเลยไง
นั่นสิครับ
โอเค
โอ้มีตัวกระโดดอีกแล้ว
เดินกับบนเกาะ
โอเค
Gonna check this place out.
reload เออ สายนี้โอเค
More going on here than meets the eye, or my name isn't HR.
สวยครับ เพื่อนลุยแล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อน
เอ๊ะ ไรเฟิลไรเฟิล
Love you, man, but you gotta stop talking like that.
กระสุน ไรเฟิล
โอเคผมใช้แต่กระสุน snipe
โอ้โหพอติ๊กกระสุนไรเฟิลนี่คือแบบทุกคนวิ่งไปพร้อมกันหมดเลย
Business end
<laughs> ผมใช้กระสุน sniper นั่นเลยต้อง100กว่านัดด้วยแหละครับชิวๆ
That can't be safe.
เฮ้ยกล่องกระสุนเอ้ยกล่องปืนกล่องปืน
โอเค reload
Assault rifle here.
อาก้า
โอเคมีคนทิ้งปืนด้วย
Don't rightly mind if I do.
กระสุนผมเยอะผมว่า ต้องไม่เล่นแล้ว
Here we go again.
<laughs> เล่น snipe ได้แต่แบบไม่ไหวยิงไม่ทัน
Moments like this, I feel
ได้ลูกซองก็ได้พี่ก้อง
โอเค ยังหาลูกซองเลยครับเดี๋ยวเจอลูกซองก่อน
Hey, big boy! Get in front of me and see if you like it when I miss.
เออ
Looks dangerous.
เห็นดอลามแล้วเป็นเพื่อนจะยิงอย่างเดียวเลย
นี่วิธีที่เร็วที่สุด
เรียบร้อยครับ
Almost destroyed.
Almost destroy ใกล้หมดแล้ว
เหลืออันใหญ่นู้นอะ
อันใหญ่แล้วอันใหญ่แล้วไปปาลาไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง hopper หรือ hogger ไอตัวกระโดดอะ
ข้างหน้าแบบไปไหนละ ไอ้นั่นมันอยู่ในไหนในห้องเหรอ
นี่ห้องนี้
Well, let's get moving.
บุ้ม เรียบร้อยอะไร
Scouts have confirmed a large
drop อะ ฮะ
บ๊อบ
number of Ridden
บ๊อบ
อาร์ม
approaching your location.
วัด อะไรวะเนี่ย
ใช่มันจะเอามือคนไปสแกนไง
อ๋อ เฮ้ยอย่างเท่
มาแล้วนะหอดมาแล้วนะ
ผมทำอะไรไม่ได้ครับอ๋อต้องมือสแกนผมวิ่งกลับไปที่สแกนก่อนนะ คุ้มกันผมด้วยผมกลับมาอย่างไว อย่านี่โดนบ๊อบแพนตีหัวกระบาลไป <laughs> นี่บ๊อบแพนบ๊อบแพนบ๊อบแพน
ไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
Know which end to fire that from, Doc.
โอ
Now you just need to learn where to point it.
้ ผมมีตัวแป๊บนึงผมกำลัง regen อยู่ โอ้ยเพื่อน เอ้ย
ช่วยตัวเองไปก่อนเด้อ
โอเคเพื่อนช่วยแล้วครับ ผมกำลัง re stamina อยู่แป๊บนึง เออ สแกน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  สแกนอยู่
Opening the door.
เปิดประตูสิวะ สแกนนานจังทำไมจิมดูเลิกลักจังเลยจิม โอ้ย โดนอีกแล้วไอ้บ้าโอเค
มาฮิวฟรีก่อนมา
ยูฟรีก่อนไป
ก่อนที่จะจบด่าน
Thanks, Doc.
very good เพื่อนเขาเข้า safe แล้วเพื่อนฮัลโหล โอ้โหสุดยอดจริงๆ
สมน้ำหน้า <laughs>
เขาเลยหยิบแองเจโลมาครับ
You okay?
เพราะว่ามันสามารถรอดด้วยตัวเองได้
Shoot it in the head.
<laughs> อ๋อเพื่อนเห็นกล่องไอ้นี่แต่ไม่มี ไปเพื่อนเข้าเถอะนะ ได้โปรดเข้าห้องเข้าห้องเถอะนะ
What's that?
<laughs> เออเยี่ยม
Come on.
มาเพื่อนติ๊กเนี่ยติ๊ก
Get the kettle on.
แล้วติ๊ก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 
There.
เออโอเค ในที่สุด
Nothing like a close call. That was nothing like.
<laughs> very good ครับเอ้ยมีเกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอ
What happened here?
ไม่รู้มั้งซอมบี้บุกอ่ะเฮ้ยรู้อะไรวะเนี่ย อุกกาบาตตกแน่ๆ
อุ้ยใหญ่เกิน
แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ออกมาครับ Jurassic Park
is all gone what is all gone
ว้าว โอเคผมจบกันไปแล้วนะสำหรับ Back 4 Blood ในส่วนของ act ที่ 2 นะครับ ในด่าน 5-1 และ 5-2 นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปต่อไปนี่บอกเลยว่ายาวแน่นอนนะครับ เพราะว่าด่านเยอะมากนะครับ โอเควันนี้เอาไว้แค่รายการไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ